ชาววัดจำปาทุกท่านเลยนะครับสวัสดีแม่ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ
ดีโน่รับบทบาทเป็นนารังสรรค์ลูกของนันทยา มีคนรักชื่อว่าดาราวรีครับรับบทบาทโดยน้องปุย
ครอบครัว MP นะครับ
นะคะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
น้องนายในคอมเมเดี้ครับ
สวัสดีครับ
ป้าแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว วัดจำปาทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เป็นค่ำคืนแรกครับของพวกเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
และน้องแป๊บครับ
ขอบพระคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาให้พี่เหรอ ขอบคุณน้องจอยเมืองจันทร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่นายนะครับ
น้องบีน้องหมวย
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครอบครัว MP นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้นกล้าลิเกไทยน้องเปาสุดที่รัก
ครับ พี่ไก่นะครับ นั่นนะครับพี่
นะคะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครอบครัวเอนาด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดกรุงเทพ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครอบครัวพีด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณแม่หน่อยนะครับ
ครับ
คุณแม่หนิงนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณคุณแดงสดนะครับเอาอะไรเอารางวัลเอาอะไรมาให้นะ
ขอเวลาสักครู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
เปาเปา
เชิญรับรางวัลก่อนครับ
คุณพระพรนะจ๊ะ
ไปลูกไป
ขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับแม่ครับ
ตรงไหน
นานๆมีงานทีก็ดีมันก็ได้รางวัลดีไปค่ะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่
ว่ายังมีงานบ่อยเลยวะ
ขอบคุณพี่สาวที่รักน้องนะครับดาวนะครับ ขอบคุณครับ พี่ปุ๋ย
เก้าอี้ยังว่างนะครับใครที่อยากนั่งเก้าอี้ก็เชิญได้นะครับ
ครับผมร่วมกันทำบุญเข้าวัดจำปาของเรานะครับผม
ครับผมตัวละ
ขอบคุณครับป้าครับ
40 บาทนะครับ เชิญนั่งกันได้ตามสบายนะครับ
ครับคุณพระพรครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายนะครับผม ขอลุกเลยใช่ไหมห้องน้ำหรือเปล่า <laughs> หยอกเล่น
นะคะ
ขอบพระคุณมากครับน้องจะเก็บไว้ให้ดีๆเลย
ทำไม
โอ้โห สุดยอดค่ะ
ขอบคุณนะ
นักรบนักรบ
รับเฟซเขาหรือยัง รับเฟซหรือยัง
รับไปยัง อ๋อยังเหรอ
ยังไม่รับเลย
น้องไม่รับน้องไม่รับขอบคุณนะครับพี่ชายสุดน่ารักเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
จ๋า
พี่นายแล้วบ้าง
สวัสดีครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จะเป็นคนดีของ